ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
โตเกียววันที่ 2 ของพวกเรา ได้เวลาเดินทางออกจากโตเกียวมุ่งหน้าสู่คาวากูจิโกะ เมืองที่มีจุดชมวิวภูเขาไฟฟูจิที่สวยงามมากๆ คราวนี้จะได้เห็นของจริงกับเขาเสียที แต่ใครล่ะจะคาดคิดว่าการเดินทางของพวกเรามันกลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป นี่สวรรค์กำลังกลั่นแกล้งพวกเราอยู่ใช่ไหม ทำไมไม่ให้พวกเราไปถึงกันแบบง่ายๆ
มาถึงได้เกือบครึ่งทาง รถเสียต้องเปลี่ยนขบวนอีกแล้ว
ทำไมมันจะต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับพวกเราด้วยนะ มาดูกันครับว่าใน EP นี้พวกเราจะเจออะไรกันบ้าง มันจะวุ่นวายกันขนาดไหนกับการเดินทางไปคาวากูจิโกะในครั้งนี้ ถ้างั้นก็ไม่ต้องมัวรอช้าแล้วครับ ตามไปเที่ยวด้วยกันกับพวกเราได้เลย
Rabbit Let's go!
เช้าวันที่2ของการมาเที่ยวโตเกียวนะครับ ตื่นเช้ามาออกจากโรงแรมมาโอ้โหหนาวมาก สั่นเลย ลมเย็นเย็นเฉียบ น่าจะ 11-12 องศาได้มั้งครับเนี่ย เมื่อวานก็ไปเที่ยวกินเที่ยวช็อปกันมาจนสมใจละ น้องแทมนี่กินไม่หยุดเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวดูวิวภูเขาไฟฟูจิกันที่ทะเลสาบคาวากูจิโกะกันนะครับ ไม่รู้ว่าที่นั่นจะหนาวแค่ไหน แต่ตอนนี้หนาวมากสั่นเลย ส่วนการเดินทางไปคาวากูจิโกะครับ เราก็ต้องนั่งรถไฟจากอูเอโนะ ไปขึ้นรถไฟด่วนพิเศษที่สถานีชินจูกุนะครับ ส่วนการซื้อตั๋วรถไฟนั้นเราก็จะต้องจองตั๋วจากเว็บไซต์ของ JR มาก่อนนะครับ เราถึงจะขึ้นรถไฟของเขาได้ ส่วนวิธีการจองตั๋วนั้น มาดูตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางกัน
สำหรับการจองตั๋วรถไฟไปคาวากุจิโกะนะครับ ก่อนอื่นก็มาพิมพ์ค้นหา JR East Train Reservation ที่ในหน้าเว็บไซต์กันครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้เราก็ไปเลือกกดตรงคำว่า Purchase Ticket แล้วก็จะมาเจอหน้านี้ก็เลือกตรง Search by Station หน้านี้เขาก็จะให้เราเลือกสถานีที่เราจะขึ้นกันก่อน ส่วนใหญ่ถ้าอยู่โตเกียวก็ต้องเลือกขึ้นที่สถานีชินจูกุกันอยู่แล้ว เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกปลายทางที่เราจะลง ก็พิมพ์คำว่าคาวากูจิโกะเข้าไปเลย พอได้สถานีปลายทางเราก็ไปกดเลือกวันที่เราจะไป จะเห็นว่าในหน้านี้เราจะสามารถกดเลือกได้แค่ล่วงหน้า1 เดือนเท่านั้นนะ สมมุติผมเลือกไปวันที่ 12 เดือนหน้าเลยแล้วกัน ทีนี้ก็เลือกเวลาที่เราจะขึ้นรถไฟ ขอเที่ยวแรกเลยดีกว่า จะได้มีเวลาไปเที่ยวได้ทั้งวัน ไหนๆก็ไปกันตั้งไกลละ เสร็จแล้วก็มาเลือกจำนวนคน กด search เลยครับ มาถึงหน้านี้เขาก็จะแสดงเที่ยวรถให้เราเลือก ถ้าเที่ยวไหนที่มีที่นั่งเต็มก็จะมีเครื่องหมายสามเหลี่ยมขึ้นอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเที่ยวไหนว่างก็จะมีวงกลมขึ้นแบบนี้ อันนี้เที่ยวแรกเต็ม งั้นผมลองกดให้ดู เลือกเที่ยว 8:30 นี้เลย เสร็จก็กด Select เพื่อไปยังหน้าต่อไป หน้านี้เขาก็จะแสดงรายละเอียดที่เรากดไว้แต่แรกให้ดู ถ้าถูกต้องก็กดซื้อตั๋วต่อไป แล้วมันก็จะเข้ามาที่หน้า ให้กดเลือกที่นั่งครับ ตรงนี้เราก็กด Select from Seat Map ตรงนี้เราก็เลือกที่นั่ง ถ้าอันไหนว่างก็จะเป็นรูปวงกลม อันที่เป็นกากบาทมีคนจองแล้ว แต่ถ้าเราไม่ชอบตู้นี้ เราก็สามารถกดไปดูตู้อื่นได้ที่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กด confirm ได้เลย แล้วก็จะมาถึงหน้ายืนยันที่นั่งที่เราเลือก กด View Reservation Detail ไปครับ ทีนี้ก็รอเขาประมวลผลแป๊บหนึ่งก็จะมาถึงยังหน้านี้ เขาจะให้เราเลือกสถานที่ที่เราจะไปรับตั๋ว ใครสะดวกตรงไหนก็เลือกตรงนั้นได้เลย แล้วก็เลือกวันที่จะไปรับกดเน็ต มาหน้านี้ก็กดตกลงแล้วก็เน็ตอีกที ก็มาถึงหน้าสุดท้ายตรวจรายละเอียดการจองอีกที ถูกต้องแล้วก็กดจ่ายเงิน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมล่ะ ง่ายมากๆ
เป็นไงบ้างแทมอากาศเช้านี้ หนาวอะ หนาวมาก อันนี้เราก็จะเดินไปขึ้นรถไฟสาย JR เพื่อไปสถานีชินจูกุกันนะครับ ตอนนี้ก็หาทางไปยังรถไฟสายยามาโนเตะไลน์นะครับ น่าจะทางนี้ป้ายบอก เลี้ยวซ้าย เนี่ยไม่เล่นสกีอะกาล่ายูซาวะ นี่ไง ตรงนี้
Shinjuku will soon arrive on track number 2. For your safety, please stand behind the yellow line.
次は、うぐいす谷、うぐいす谷、お出口は左側です。This is a Yamanote Line train bound for Ikebukuro and Shinjuku. The next station is Uguisudani, JY.
ถึงสถานีชินจูกุแล้วครับ มาก่อนจะไปขึ้นรถไฟก็มาหาซื้อข้าวกล่องมากินก่อนนะครับ มีอะไรมั่ง ข้าวกล่องญี่ปุ่นครับกล่องสวยมากเลย นี่น่ากินทั้งนั้นเลย แถมมีข้าวหน้าเนื้อเนี่ย เอามาแล้วเหรอ อันนี้เป็นอะไรเนื้อย่าง นี่ข้าวหน้าเนื้อครับ นี่ไงไอ้ที่เราซื้อไปตอนนั้นนะรถไฟชินคันเซ็นอะ
มันกินได้เหรอในนั้น
ได้
เอาก็ได้
ก็รถด่วนอะ
ไม่ต้องบ่ต้องเอาเยอะนะเพราะว่า
อิ่ม
กินกับแฮมอ่ะ
เนี่ยมาลงสถานีชินจูกุแล้วก็ต้องไปต่อรถด่วนพิเศษนะครับเพื่อไปยังสถานีคาวากุจิโกะนะครับเมื่อกี้ไปถามแล้วเพราะว่าให้ไปเข้าช่อง10อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปหากันครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปที่ช่องนี้ครับช่อง10 นี่10นี่ไงเนี่ยมีป้ายบอกอยู่คาวากูจิโกะเนี่ย ไม่เห็นแต่แรก นี่ไงเขาเขียนบอกไง ที่นี่ไง ยังไม่มาหรอกอีกตั้งครึ่งชั่วโมง แล้วมี ขนมปิกาจูด้วย มีอะไรขายบ้างน้ำ ขนม แต่ วิลาเต้ซื้อลาเต้กินนะตอนนี้ก็มายืนรอรถไฟมานะครับรถไฟมาตอน 7:30 นบรรยากาศตอนนี้โหหนาวมาก สถานีชินจูกุนะครับหนาวมากๆ ก็ใช่ไงก็2 ชั่วโมงอ่ะเดินทาง2 ชั่วโมงอ่ะ
ครั้งที่แล้วหนูก็นั่นแหละ แต่ครั้งที่แล้วหนูจำได้ว่าหนูซื้อไปกับแบบ10,000 เยน ก็ตอนนั้นก็3,000 กว่าบาท
อันนี้90อ่ะ ฮะ นี่90อ่ะ ตกลงเราตู้อะไร
3เนี่ยเขาเขียนว่า3ใช่ไหม
คา1
8ป่ะ
3นี่หมายถึงว่าขบวนรถ
8ป่ะ
เบอร์3
เซต ซีท
ซีทคือที่นั่ง
แล้วหนึ่งอยู่ไหน
คา1
ถ้าหนึ่งก็อยู่นู่นเลยนะ
น่าจะข้างหน้าโน้น ไม่แล้วรถไฟมันวิ่งไปทางไหน รอรถไฟมาก่อนอย่าค่อยว่ากัน อันนี้ไปที่อื่น มันจะไปคาวา นี่นะครับตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ให้ซื้อตั๋วครับถ้าเราไม่ได้จองมา แต่ไม่รู้ว่าจะได้ที่นั่งหรือเปล่าเป็นสุ่มที่นั่งรอ นี่ครับถ้าเรามีตั๋วแล้วเราก็ จะมายืนรอเราก็มาดูที่ป้ายนี่ครับเขาจะมีบอกว่า เรานั่งขบวนรถอะไร ของเราอยู่ขบวนที่1แล้วนู่นเลยสุดนู่นเลยครับ นี่ฮะ ขบวน1ฟูจิเอ็กคิวชั่น เมื่อวานก็หลงออกจากสนามบินไม่ได้ วันนี้เจอปัญหาอีกแล้วรถเลท จาก 7:30 เป็น 8:30 แทนที่จะได้ไปก่อนอุตส่าห์จองคิวแรก อุตส่าห์จอง รอบแรกเลย ไม่ได้ไป ขบวนอื่น มาที่หลังเราได้ไปก่อนนะครับ ขบวนแรกไม่ได้ไปรถเสีย รอเป็นชั่วโมงเลย ไม่รู้ วันนี้ทำไมโชคร้ายจัง อุตส่าห์จองเที่ยวแรก ไม่ได้ไป ไปเลทอีกแล้วนะครับ จาก 835 เลื่อนเป็น 845 อีกแล้ว จะได้ไปไหมครับวันนี้ อุปสรรคเยอะจัง กว่าจะมานะครับ ในที่สุดก็มาแล้ว ไม่รู้ว่าใช่คันนี้หรือเปล่า น่าจะใช่คันนี้แล้วนะ รอมาชั่วโมงเลท เคยเจอแต่รถไฟเลทที่ประเทศไทย มาญี่ปุ่นก็ยังมาเจอเลทเป็นชั่วโมงอีก โอ้โหสุดยอดเลย มาแล้วนะครับ จะได้ไปสักที อุตส่าห์จองเที่ยวแรกไม่ได้ไป เฮ้ คันที่3ใช่แล้วคันนี้นะครับ คันที่3มาแล้วครับ โอ้ข้างบนยาวจังเลยยังไม่ตู้หนึ่งไม่มาเลย ใช่ก็คัน3แล้วเนี่ย ไงไปสักทีอะแทบฮะ นึกว่าแต่ไม่ได้ไปละ ถ้าคนมีตั๋วนำ นี่ครับภายในรถไฟฟูจิ คิวเอ็กคิวชั่นนะครับ นั่งต่อกันอะ ออกแล้วนะครับ ได้ไปสักทีหลังจากที่รอมาเป็นชั่วโมง
ไม่เกลียด
นี่แหละ มีอะไรบ้างข้าวหมูทอด
หมูทอดทงคัตสึ เป็นรถไฟ
ไฟ ข้าวกล่องรถไฟ ข้าวปั้นเลยนะกุ้ง ว้าว ข้าวกล่องญี่ปุ่นน่ากิน นี่เดี๋ยวเรื่องของผมข้าวหน้าเนื้อ จะเป็นไง นี่ครับ ข้าวหน้าเนื้อ เอากล่องงานแมวของผม มากินเลย กินข้าวด้วยชมวิวหน้าต่างไปด้วย
Please transfer at this station. The stop after Tachikawa will be Hachioji.
เอาอีกแล้วนะครับ ยังไม่ทันไร มาถึงได้เกือบครึ่งทางรถเสียต้องเปลี่ยนขบวนอีกแล้ว วันนี้เป็นอะไรเนี่ย <laughs> ซวยจริงๆ
ไม่นึกว่าเราจะเจอ
มาญี่ปุ่นคราวนี้ ได้ประสบการณ์อะไรเยอะเลย รถทั้งรถเสียทั้งหลง วุ่นวายมากวันนี้
ตามเข้าไป แล้วเราอ่ะ เราต้องไป
ยัง แผนที่ด้วยเนี่ย ดูแผนที่สินะ มันสูงมากเลยเนี่ย ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ สถานีคาวากูจิโกะหลังจากที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเปลี่ยนรถไฟแล้วเปลี่ยนรถไฟอีก กว่าจะมาถึงกันได้ครับใช้เวลาครึ่งค่อนวันเลยนี่ก็ 11 โมงแล้วไม่รู้จะได้ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ต้องมาเต็มออกตรงนี้ครับ นี่ครับถ้าจะมาขึ้นรถเมล์ก็ต้องมาต่อแถวตรงนี้ครับพอลงจากรถไฟแล้ว แต่ดูท่าคนจะเยอะมากเลยเบียดหน้าดูเลย เดี๋ยวเราว่าจะเดินเล่นกันดีกว่า เดินไปเรื่อยๆฮะ เข้าห้องน้ำห้องท่ากันเสร็จตอนนี้ก็ ออกจากสถานีเดินไปกันต่อนะครับ เพื่อจะไปยังจุดขึ้นกระเช้าเพื่อชมภูเขาไฟฟูจินะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นไหม มาตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วไม่รู้คนรอคิวเยอะไหมอาจจะเดินเล่นรอบๆแถวนี้เอาแทนละกันครับวันนี้ มา ผิดแผนไปหมดเลยเจอรถไฟขัดข้อง แย่มาก ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาญี่ปุ่นแล้วจะมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ฮะ แฮมเป็นไงบ้างสนุกป่ะวันนี้ ไม่สนุกเลยเดินดูหาของกินแถวๆนี้ด้วย
นี่ไงถ่ายรูปนี้ได้เลย
ไหนมองเห็นภูเขาอ่ะนี่ไง นู่น
ถึงไกลเลย
ไม่ต้องขึ้นกระเช้าก็เห็นภูเขาบางแล้วเนี่ยโซ
แค่นี้ก็ได้เนี่ย
ตรงเนี้ย
พอแล้วมั้ย
ไปเดินแถวนู้นมีร้านขายของไง นี่ครับวิวภูเขาไฟฟูจิ เห็นกันอย่างชัดๆไม่ต้องขึ้นกระเช้าก็เห็นแล้วเนี่ย เดินเล่น แถวใกล้ๆกระเช้ามันจะมีร้านของกินเงี้ย ส่วนใหญ่เขาก็เดินกันทั้งนั้นเลย เดินมาถึงตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายตามแผนที่บอกให้เลี้ยวซ้าย ซ้ายเลี้ยวซ้าย ข้ามแม่ลายไป ข้ามมาลายเนี่ยเลี้ยวซ้ายนี่สิไปไหนล่ะ ไปเร็ว ดีที่อากาศเย็นนะครับเนี่ยเลยเดินไม่ค่อยร้อน เดินเล่นสบายเลย ต้นไม้ก็สวยอะ บอนไซยักษ์ ถนนหนทางของเขาสวยดีนะครับไม่ค่อยเหมือนบ้านเราเท่าไหร่ ดูสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย เหนื่อยไหมแทม
ไหนกระเช้าอยู่ไหน
ตรงนี้เนี่ยเลี้ยวไปตรงนี้ถึงแล้ว บอก500 เมตรแล้วเมื่อกี้ป้ายมันบอก
ไหนป้ายไม่เห็นเลย
เกิดเปล่า
เนี่ยเลคคาวากุจิโกะ
เราเดินข้ามฝั่งนู้นน่ะ
เดินฝั่งนี้ก็ได้เนี่ยข้ามทางม้าลายนี่ไง ขอไปด้วยได้ไหม500 เยนน่ากิน
ช็อกโกแลตร้อนน่ากินนะ
เป็นมา
อะไร
เบอร์เกอร์ สแมัชเบอร์เกอร์ เนี่ยเราเดินขึ้นไปเล่นบนนี้ไหม <laughs> เนี่ย ขึ้นไปไหนก็ไม่รู้ น่าจะขึ้นไปตรงกระเช้าเนี่ยอันบนเนี่ย นี่ไงร้านไอติมครับ ใกล้จะถึงแล้วตัวสุก็ดูคนเยอะ คนเริ่มเยอะ ผลไม้ญี่ปุ่น มีคาเฟ่ด้วย ตอนนี้ร้านของกินเยอะเหมือนกันนะ ข้างบนมันเป็นวัดมั้ง ถึงแล้วเลคอจิโกะให้เลี้ยวซ้าย นี่ถึงแล้วเลคคาวากุจิโกะ สวยอ่ะ ถีบเรือเป็ดเล่นไหม มีเรือเป็ดให้ถีบด้วย นู่นเนี่ย คนต่อแถวเลยเห็นไหม
แม่ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้ว
ก็เขานั่งรถบัสมา
ไม่ขึ้นแล้ว
นู่นน่ะ
ไม่เอาไม่ขึ้นแล้ว
นี่ร้านขายของฝาก เห็นว่าแถวนี้มีร้านขายของเพียบเลย เดินช้อปปิ้งแถวนี้ด้วย <laughs> เปลี่ยนจากชมวิว
ชมทะเลสาบ
แต่มีเพนน้ำใช่เพนกวินมาอยู่ตรงนั้นนะ
เปล่า
เพนกวิน ดูดิคนเยอะป่ะ เดินไปดูตรงนู้นก่อน มีร้านคุกกี้อยู่ตรงนู้นไปดูร้านคุกกี้ดีกว่า
ไปดูร้านคุกกี้ก่อนไม่เอา นะ
เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อยังไงก็ต้องเดินกลับมาอย่างนี้ ตรงนี้ร้านขายของฝากน่าเข้าไปซื้อ แถมมีกาชาปองเพียบเลย
ก็หันแถวเดียวข้างล่าง
ไหนร้านคุกกี้อ่ะ
บันไดยังอ่ะ
บันไดขึ้นไปนู่น
โอ้
นานมากไม่รู้ว่ากว่าจะขยับอะแถวอะ
ไม่ขึ้นแล้ว
เดินแถวๆนู้นอะเนี่ยขึ้นไปบนนู้นน่ะกระเช้าอะ
แค่นั้นอะ
ต้องแค่นั้นเอง
คือแค่ตรงนั้นเหรอ
เออ
คนเยอะ
แต่วิวสวยข้างบนน่ะ
ก็รู้ไง
ต่อเวลาเนี่ยน่าจะรอไม่นานหรอกมั้ง เพราะเวลาเราเหลือตั้งเยอะเนี่ยกว่าจะ5 โมงอะ
แต่แถวมันไม่ขยับเลย
ขากลับเราก็มาไปขึ้นตรงเดิมใช่ไหม
ใช่
ก็ไปซื้อตั๋วก่อนใช่ป่ะ
เนี่ยก็ต่อเขาต่อแถวซื้อตั๋วนี่แหละ
โอ้ คน
ไปซื้อก่อน
ไปเดินไปแถวไม่ขยับ
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ต่อดูได้ถ้าครึ่งชั่วโมงแล้วไม่ขยับก็ค่อยออก
รถไฟฝั่งนี้ ต้องไปข้ามตรงนั้น
นี่ครับเขายืนต่อแถว เพื่อไปซื้อตั๋วขึ้นกระเช้ากันนะครับ นู่นเห็นไหมไปทำกระเช้าขยับอยู่เนอะ ดีที่ไม่เจอฝนนะวันนี้ แดดเปรี้ยงเลย
การเดินทางวันนี้มันช่างวุ่นวายจริงๆนะครับ ทั้งเจอรถไฟเลท ทั้งเจอให้เปลี่ยนขบวน กว่าจะมาถึงยังคาวากูจิโกะกันได้ ก็เล่นเอาเหนื่อย ช่างใจร้ายกับพวกเราจริงๆ ตอนนะมาถึงยังคาวากูจิโกะ ถ้าจะไม่ขึ้นกระเช้าไปชมภูเขาไฟฟูจิก็คงจะไม่ได้แล้ว เรามาดูวิวภูเขาไฟฟูจิไปด้วยกัน พอได้เห็นของจริงนี่มันช่างสวยซะเหลือเกิน ไม่คิดว่ามันจะใหญ่โตขนาดนี้เลยนะเนี่ย ก่อนจากกันก็ฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะ แล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย